สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า มาเถิด ภิกษุทั้งหลาย เราจักเข้าไปยังยอดเขากั้นเขตแดน เพื่อพักผ่อนกลางวัน ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ต่อมา พระผู้มีพระภาค พร้อมด้วยภิกษุจำนวนมาก เสด็จเข้าไปยังยอดเขากั้นเขตแดน ภิกษุรูปหนึ่ง ได้แลเห็นเหวใหญ่ บนยอดเขากั้นเขตแดน จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหวนี้ใหญ่หนอ เหวนี้ใหญ่จริงหนอ เหวอื่นที่ใหญ่กว่า และน่ากลัวกว่าเหวนี้ มีอยู่หรือพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เหวอื่นที่ใหญ่ และน่ากลัวกว่าเหวนี้ มีอยู่ ภิกษุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหวอื่นที่ใหญ่กว่า และน่ากลัวกว่าเหวนี้ เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาติ ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชารา ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อมรณะ ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ผู้ยินดียิ่งแล้วในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาติ ผู้ยินดียิ่งแล้วในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชรา ผู้ยินดียิ่งแล้ว ในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อมรณะ ผู้ยินดียิ่งแล้ว ในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัสและอุปายาสะ ย่อมปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาติบ้าง ย่อมปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาราบ้าง ย่อมปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อมรณะบ้าง ย่อมปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัสและอุปายาสะบ้าง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาติก็ดี ครั้นปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาราก็ดี ครั้นปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อมรณะก็ดี ครั้นปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะก็ดี ย่อมตกไปสู่เหว คือชาติบ้าง ตกไปสู่เหวคือชราบ้าง ตกไปสู่เหวคือมรณะบ้าง ตกไปสู่เหวคือโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัส และอุปายาสะบ้าง เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่พ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ และชื่อว่า ไม่พ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาติ ไม่ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชรา ไม่ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อมรณะ ไม่ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัสและอุปายาสะ ย่อมไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาติบ้าง ไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชราบ้าง ไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อมรณะบ้าง ไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะบ้าง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชาติก็ดี ครั้นไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชราก็ดี ครั้นไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อมรณะก็ดี ครั้นไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกข์โทมนัส และอุปายาสะก็ดี ย่อมไม่ตกไปสู่เหวคือชาติบ้าง ไม่ตกไปสู่เหวคือชราบ้าง ไม่ตกไปสู่เหวคือมรณะบ้าง ไม่ตกไปสู่เหวคือโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสและอุปายาสะบ้าง เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมพ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ และชื่อว่า พ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงทำความเพียร เพื่อรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา